เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ WOODDY และพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ ต้องตกใจแหละครับ กับข่าวที่ทูลกระหม่อมทรงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ขณะเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงเยรูซาเล็มประเทศอิสราเอล
อ๋อมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ WOODDY อยากถามพระองค์ท่านคือเรื่องของอิสราเอล
ค่ะ
อีกไม่กี่วันที่ผ่านเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาได้ติดตามข่าว
ค่ะ
ว่ารถมีการเฉี่ยวนิดหน่อย แต่จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นพระพุทธเจ้า
คือว่า ทางรถข้างหลังนี่คนขับนี่เขาเป็น security ด้วย แล้วเขาถือว่าการขับรถ ตามรถ วี ไอ พี นี่ เป็นสไตล์ของทุกชาติที่ว่าจะต้องเบนซ้ายทีเบนขวาทีเพื่อเพื่อกันรถอื่นไม่ให้เข้าใกล้
พระเจ้าค่ะ
แต่ปรากฏว่าวันนั้นนี่ เขาคงไม่เคยกับรถด้วย เพราะว่ารถนั้นเป็นรถที่ท่านทูตท่านทูตไทยนั่งนะคะ
พระเจ้าค่ะ
แล้วก็รถรถฉันจอดแล้ว จอดติดไฟแดงอยู่ แล้วก็เขาก็เข้ามาชนไม่ไม่ไม่เฉียวชนชนแรงทีเดียว
ชนเลย
ชนแรงทีเดียว
ปั้งเลยป่ะพระเจ้าค่ะ
ปั้งเลยค่ะแบบที่ว่าศีรษะเนี่ยกระแทกกระแทกซีทหน้าแล้วก็กระแทกที่ที่เบาะที่รองศีรษะเนี่ย กระเด้งไปสี่หนแล้วแล้วก็รถเนี่ยจากหยุดอยู่เนี่ย กระเด็นไปชนอีกคันหนึ่งข้างหน้าเลย
โอ้
สามคันค่ะ
ตอกข่าวออกมาว่าแค่เฉียว
ไม่เฉียวค่ะชนเลยค่ะ
ปั้ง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 อย่างนี้เลยพระเจ้าค่ะ
ใช่ค่ะ
วิมี
ใช่ค่ะ
concussion หรือว่ามัน
ก็ตอนแรกปวดศีรษะมาก แล้วเสร็จแล้วคุณหมอที่ไปด้วยเขาก็ให้ยาแก้ปวดแต่คุณหมอเขาก็บอกว่าต้องไปโรงพยาบาลไปตรวจก็ดีว่าตรวจแล้วไม่มีอะไรก็มันแค่ฟกช้ำดำเขียวเล็กน้อยเท่านั้น
ตอนที่ข่าวออกมาเนี่ยประชาชนก็เป็นห่วง แต่อ่านข่าวต่อไปก็เห็นว่าทูลกระหม่อมไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยเดี๋ยวพระพุทธเจ้าค่ะ
ไปค่ะไป
เสด็จไป
ไปไปหาประธานาธิบดีก่อนเพราะกลัวว่าเกรงใจท่านท่านก็ผู้ใหญ่แล้วแล้วก็เป็นคนรู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วก็เลยไปพบท่านก่อนแล้วเสร็จแล้วตอนแรกก็จะเบี้ยวไม่ยอมไปโรงพยาบาลแต่ประธานาธิบดีท่านส่งคนมาคุมเลยให้ไปโรงพยาบาลก็เลยไปตรวจหมดทุกอย่างก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยดี
ตอนแรกทูลกระหม่อมจะไม่ไป จะไม่ทรงเสด็จไป
ก็ อืมเป็นโรคกลัวหมอต่างประเทศ
ฮะทำไมทำไมพระเจ้า
ก็ไม่คุ้นกันไม่รู้เขาจะทำอะไร
แสดงว่าชินกับหมอไทย
ชินกับหมอไทยมากกว่า
เช้านี้ WOODDY ยังคงเดินชมบรรยากาศภายในพระตำหนักภูพานราชนิเวศ แต่เดินชมไปจนทั่วพระตำหนักแล้ว ก็ยังอยากรู้มากกว่านี้อีกแหละครับ ผมเชื่อเลยว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่คนไทยไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับพระตำหนักแห่งนี้ WOODDY ก็เลยได้นัดกับคุณอนันตสิทธิ์แหละครับ ผู้ดูแลพระตำหนักภูพานราชนิเวศแห่งนี้มานานแสนนานไว้เรียบร้อยแล้วครับ
หน้าที่ของพี่ก็คือดูแลทุกอย่างที่นี่หมดเลย
ใช่ครับ
ตกแต่ง
ตกแต่งดูแลความสะอาด
ครับ
ดูแลความเรียบร้อยของอาคาร
ครับ
นะครับแล้วก็มีการดูแลต้นรักษาต้นไม้ธรรมชาติบริเวณนี้
พี่ได้มีโอกาสรับใช้ทุกพระองค์
ครับ พระองค์ก็จะเสด็จมาประทับเพื่อเยี่ยมเยียนราษฎร พระบาทสมเด็จหัวสมัยก่อนก็จะมาในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา
ครับ
นะครับสมเด็จพระนางเจ้าตอนหลังมาก็มาจัดงานประกวดผ้าไหม
ครับ
นะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกา
ครับ
ทุกๆปีนะครับท่านก็ไม่ได้มาเมื่อครั้งสุดท้ายเมื่อปีสี่แปด
ครับก็ต้องขออนุญาตให้พี่พาผมทัวร์นิดหน่อยแล้วกัน ทำไมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถึงทรงเลือกผืนดินแห่งนี้ที่นี้และจุดนี้แหละ ในการสร้างตำหนัก
คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับท่านเสด็จมาที่นี่ครั้งแรกเนี่ย
ครับ
ท่านลงฮออยู่ที่บริเวณ หมวดการทางคำหอมนะครับหรือชาวบ้านที่นี่เรียกว่าโค้งปิ้งงู
ครับ ครับ
ครับท่านเสด็จพระดำเนินตัดป่าโดยผ่านน้ำตกคำหอม
ครับ
นะครับจนมาเจอลำห้วยแห่งนี้เขาเรียกว่าลำห้วยตาดโตนนี่นะครับ
ครับ
และท่านประทับที่บริเวณลานหินตรงนี้นะครับ
ลานหินนี่เลย
ลานหินนี้เลยครับครั้งแรกเพื่อจะเลือกพื้นที่ข้างบนนี้เป็นที่สร้างองค์พระตำหนัก
ครับ
หลังที่ประทับของท่านครับแต่ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นั้นท่านก็ไปสร้างที่พระตำหนักปีกไม้
ครับ
ซึ่งเป็นที่ประทับของทูลหม่อมพระหญิงจุฬาภรณ์นั้นก่อนนะครับ
สองห้าหนึ่งเก้า
สองห้าหนึ่งเก้า ท่านสร้างเสร็จปี สองห้าหนึ่งเก้า ครับ
ปีเกิดของเราเลยปีเดียวกันเลย
ครับผม
ภายในพระตำหนักที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากจะเต็มไปด้วยธรรมชาติแล้ว ของตกแต่งยังเป็นผลิตภัณฑ์จากศูนย์ศิลปาชีพ โดยฝีมือชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งชาวบ้านจะนำมาทูลเกล้าถวาย เพราะผลิตภัณฑ์บางชิ้นผลิตออกมาแล้วแต่ชาวบ้านไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็จะทรงนำไปดัดแปลง และทรงทำเป็นของตกแต่งพระตำหนักด้วยพระองค์เอง ช่วงหน้าครับ ทูลกระหม่อมจะทรงเล่าถึงพระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้WOODDYและพี่น้องชาวไทยทุกคนได้ทราบครับ
น้ำในพระสมองเนี่ยมีจำนวนมากเกินไป แล้วมันจะไปกดทับระบบประสาททำให้ ระบบประสาทที่สั่งการเคลื่อนไหวนี้ขัดข้อง เพราะฉะนั้นนี่วิธีที่เขาจะรักษาคือว่าเขาเจาะที่ไขสันหลังไม่ใช้ราชาศัพท์นะเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง